สวัสดีค่ะ พบกันกับรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูอัญชลีชัยวุฒิเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่บทที่ 10 แล้วนะคะ จากหนังสือวิวิธภาษานะคะ ในเรื่องถกประเด็นเพื่อทำรายงานนะคะ จาก เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของเรื่องถกประเด็นทำรายงานนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในสถานการณ์จำลองของการประชุมของนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการในคณะกรรมการชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนศึกษาวิทยานะคะ ซึ่งจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนได้เห็นจำลองในการประชุมนะคะว่า ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก็มีองค์ประชุมต่างๆนะคะ มีหน้าที่การประชุมนะคะ และมีการจัดทำรายงานการประชุมด้วยนะคะ รายงานการประชุมนะคะ เรามาดูความหมายของรายงานการประชุมกันก่อนนะคะ รายงานการประชุมก็คือบันทึกความคิดเห็นของผู้มาประชุมนั่นเอง ผู้เข้าร่วมประชุมและมติของที่ประชุม ที่เราทำไว้เป็นหลักฐานทุกครั้งที่มีการประชุม ฝ่ายเลขานุการจะเป็นหน้าที่รับผิดชอบจัดทำรายงานการประชุม การเขียนรายงานการประชุมควรบันทึกให้ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมประเด็นต่างๆ ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของรายงานการประชุมกันค่ะ รายงานการประชุมนะคะ จะมีองค์ประกอบนั่นก็คือจะมีรายงานการประชุม ก็หมายถึง การที่เราจะลงชื่อคณะที่ประชุมนั่นก็คือระบุว่าเป็นการประชุมของคณะกรรมการใด เช่น รายงานการประชุมของคณะกรรมการชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงเรียนศึกษาวิทยา หรือรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนนครไทย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่ 2 ครั้งที่นะคะ ครั้งที่จะให้ลงครั้งที่การประชุมเป็นรายปีนะคะ โดยเราจะเริ่มครั้งแรกก็คือ 1 นะคะ ครั้งที่ 1 จนถึงสิ้นปีการศึกษาเมื่อมีการประชุมครั้งต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นครั้งที่ 2 นะคะ โดย slash นะคะ ปีพุทธศักราชของปีแต่ละปีปฏิทินนั้นนะคะ เช่น ครั้งที่ 1 slash ปีพ.ศ. 2554 เป็นต้นนะคะ วันที่นะคะ วันที่ในการประชุมนะคะ เราจะลงวันที่ให้เป็นฉบับเต็มนะคะ นั่นก็คือวันที่วันศุกร์ที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2556 นะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปสถานที่ประชุมนะคะ ให้ระบุห้องที่ประชุมและอาคารที่ใช้ประชุมเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ณ ห้องประชุมเกษมสิริสัมพันธ์ ชั้น 4 อาคารคณะวารสารศาสตร์ ศูนย์รังสิต แบบนี้เป็นต้นนะคะ ระบุให้ละเอียดไปเลยนะคะ ต่อไปองค์ประกอบต่อไปผู้มาประชุมนะคะ ผู้มาประชุมเราต้องใส่ชื่อและตำแหน่งให้ชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่ามีประชุมแทนต้องระบุว่ามาประชุมแทนนะคะ ตำแหน่งใดหรือหน่วยงานใดเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ผู้มาประชุมคนแรก 1 รองศาสตราจารย์พรทิพย์สัมปตวนิชนะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการเป็นต้นนะคะ 2 นายภัทรพงศ์ศรีเทียนอินนะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปองค์ประกอบต่อไปก็คือผู้ไม่มาประชุม ผู้ไม่มาประชุมก็คือให้เราระบุชื่อนามสกุลตำแหน่งให้ชัดเจน และให้ระบุเหตุผลที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ผู้ไม่มาประชุม 1 อาจารย์ประภัยพิษมุทิตาเจริญนะคะ เหตุผลก็คือติดราชการนะคะ และเราจะใส่ตำแหน่งไว้ด้านล่างนี้นะคะ ต่อไปผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ก็คือผู้ที่เข้ามาสังเกตการณ์หรือเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะคะ เราก็สามารถใส่ชื่อลงไปเรียงลำดับลงไปนะคะ โดยที่ระบุตำแหน่งก็ได้นะคะ ต่อไปการเริ่มการประชุมนะคะ ให้ลงเวลาที่เริ่มการประชุมตามจริงนะคะ เช่นเปิดประชุมเวลา 13:30 น.วาระในการประชุมเราจะแบ่งวาระการประชุมทั้งหมดเป็นอยู่ 5 เรื่องนะคะ ก็คือวาระที่ 1 ก็คือเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ แจ้งให้ที่ประชุมทราบ 2 วาระที่ 2 ก็คือการรับรองรายงานการประชุม 3 วาระที่ 3 เรื่องที่เสนอให้ประชุมทราบ วาระที่ 4 เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณานะคะ ส่วนเรื่องที่ 5 นะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องอื่นๆนั่นเองค่ะ ต่อไปองค์ประกอบที่ 10 นะคะ เลิกประชุมเวลา ให้เราลงเวลาที่เราเลิกประชุมตามจริงนะคะ เช่น ปิดประชุมเวลา 15:10 น.เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการบันทึกรายงานการประชุมนะคะ การบันทึกรายงานการประชุมอาจจะทำได้ทั้ง 3 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือบันทึกรายละเอียดทุกคำพูดของกรรมการ หรือผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนพร้อมด้วยมติ วิธีที่ 2 บันทึกย่อคำพูดที่เป็นประเด็นสำคัญของกรรมการ หรือผู้เข้าร่วมประชุมอันเป็นเหตุผล ทำให้สู่มติของที่ประชุมพร้อมด้วยมติ หรืออันที่ 3 ก็คือบันทึกแต่เหตุผลกับมติของที่ประชุม การบันทึกรายงานการประชุมโดยวิธีใดนั้น ให้ที่ประชุมนั้นเป็นผู้กำหนด หรือให้ที่ประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็กำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติก็ได้ค่ะ การรับรองรายงานการประชุมอาจจะทำได้ 3 วิธีเช่นกันนะคะ ได้แก่วิธีที่ 1 รับรองในการประชุมครั้งนั้น ใช้สำหรับกรณีเรื่องเร่งด่วน ให้ประธานหรือเลขานุการของที่ประชุมอ่านสรุปมติให้ที่ประชุมพิจารณารับรองเลยนะคะ หรือวิธีที่ 2 รับรองในการประชุมครั้งต่อไป ประธานหรือเลขานุการเสนอรายงานการประชุมครั้งที่แล้ว มาให้ที่ประชุมพิจารณารับรองเป็นต้นค่ะ หรือวิธีที่ 3 รับรองโดยการแจ้งเวียนนะคะ ใช้ในกรณีที่ไม่มีการประชุมครั้งต่อไป หรือมีแต่ หรือว่ามีแต่ยังไม่ได้กำหนดเวลาประชุมครั้งต่อไปได้นะคะ หรือมีระยะเวลาห่างจากการประชุมครั้งนั้นๆนะคะ ก็ให้เลขาส่งรายงานการประชุมให้ไปให้แต่ละบุคคลนะคะ ให้พิจารณาภายในเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับองค์ประกอบต่างๆ ในการ ทำรายงานการประชุมนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบทั้ง 10 ส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรายงานการประชุมครั้งที่ สถานที่วันที่นะคะ ผู้เข้าร่วมประชุม ผู้ไม่เข้าร่วมประชุม ผู้ เข้าร่วมประชุมวาระต่างๆนะคะ หรือนะคะระเบียบการเขียนต่างๆนะคะว่า จะต้องบันทึกอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการลงมติอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในการประชุมรายงานต่างๆได้นะคะ และนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือวิวิธภาษานะคะ ซึ่งจะมีนะคะการสถานการณ์จำลองนะคะ เรื่องราวให้นักเรียนได้อ่านได้ศึกษาค้นคว้านะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ